เนื่องจากอะไรครับ มีชอบเขาตรงไหนอะไรสไตล์การชก
ฟอร์มฟอร์มฟอร์มดีครับช่วงหลังเขาดี ช่วงหลังน้องเขาดีครับ คิดว่าน่าจะได้ครับ
ชอบสไตล์การชกจุดไหนของน้องเขาครับ
ก็น้องเขามีทุกอย่างครับครบเครื่องเลยครับ คิดว่าน่าจะ คว้ายอดมวยได้ครับผม
โอเควันนี้เราถือว่าไม่เสียดายไม่เสียใจเนาะ
ครับผมก็ไม่เสียใจครับก็ไม่ได้คาดหวังมากเท่าไหร่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่าน้องชายนิดนึงครับเป็นไงวันนี้คู่ชก
ก็น้องเขามาดีครับชมน้องเขาครับผม
แข็งแกร่งเนาะ แล้วแล้วน้ำหนักเนี่ยเป็นไง
ก็มามาใหญ่เนาะ
ร้อยสิบเอ็ดนี่ใหญ่ไปไหมหรือว่าไง
ใหญ่ใหญ่ไปครับผม
ใหญ่ไปหน่อยเนาะและแล้วต่ำสุดของเรานี่ทำได้อะไรครับ
ก็ร้อยสามเก้าผมทำได้
ร้อยสามเก้าร้อยสามแปดก็ยังทำทำได้เนาะ
ครับผม
ก็นี่ก็เป็นครับยอดเหล็กเพชรนะครับ
ก็ชมน้องเขามาแข็งแรง
ก็ น้องเขาแข็งแรงนะ
ครับผม
เขาก็โดนหนักๆเหมือนกันนะโดนศอกโดนหมัดเราเขาโอ้โหเขาอยู่ได้นะ
ครับโดนแล้วเขาอยู่ได้ ครับผม
โอ้โหเขาโดนตัดลำตัวไปหมัดซ้ายเหล่านั้นนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
โดนของผมเยอะเหมือนกันครับ
ใช่โดนเยอะโอ้โหแต่เขา มาแก่งมาก
ครับ
ครับก็ เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับน้องชาย
ครับผมผม
ครับ
ยกไหนที่โดนศอกโดนโดนอาวุธพี่เขา
น่าจะยกสามยกสี่นะ
เหรอเออก็
สามก็ปวด
เออแต่ว่าแผนของเราคือเดินชนเลยวันนี้
ครับ
มั่นใจยกไหนว่ารูปเกมเราเราดูดีกว่าแล้ว
ประมาณยกยกห้าไปไปยกสี่ยกห้าครับ
ยกสี่ต้นยกก็ยังไม่มั่นใจใช่ไหม
ครับ
ยังดูคู่ขี้อยู่
แต่ลูกพี่เดินแล้วก็เราทำเตะได้ตีได้ครับแล้วก็เรา
อ๋อคิดว่า
ลูกพี่ว่าพอแล้ว
เออคิดว่าอาวุธไหนที่ทำให้เราชนะวันนี้
ห้าเข่ากับตีนนะฮะ
น่าจะเป็นเข่าแล้วก็เตะด้วย
นี่ก็เป็นเจ้าตะเภาแก้วนะครับ
เอออาวุธพี่เขาหนักนะ ยอมรับว่าหนัก
ก็วันนี้นะครับศึกใหญ่
ก็มึนอยู่ไง
รวมพล คนปราจีนนะครับจัดโดยสจโต้งปราจีนนะครับก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ
อ๋อที่โดนที่โดนศอกคือเมาเมาอยู่
นี่ก็เป็นหลังเกมนะครับหลังเกมคู่เอกนะครับระหว่างตะเภาแก้วสิงห์มาวินกับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับก็
ศอก ก็ก็ถือว่าเป็นเวทวันนี้ร้อยร้อยเท่าไหร่
ก็เป็นฝ่ายเจ้า
เป็นเป็นเป็นเวทที่
ตะเภาแก้วนะครับ
พอสมควร
คว้าชัยลงมานะครับ
เออยังยังไหวอยู่ไหมถ้าเกิดไฟหน้าน้ำหนัก
นี่ก็เป็นสัมภาษณ์หลังเกมครับจากหนุ่ยเดโนนะครับ
ไม่ เพราะว่าเขาขอใช่ไหม
ครับ
เออเออ
วันนี้ก็ทีมงานมาเต็มนะครับ นำโดยเสียหนึ่งนะครับ
ด้วยด้วย
เสียหนึ่งสิงห์มาวินเสียน้องสิงห์มาวินนะครับ
แต่ว่าถ้าถ้าหนัก
ร้อยสี่สองสี่สามครับ
สองขึ้นไป
โอ้ยที่โตขึ้นทุกวัน
โอ้อย่างนี้กลัวจะหาคู่ยากไหมแบบเนี้ย
ก็ลูกพี่ตั้งเป้าหมายว่าจะไปต่อยพวกวันวันลุมพินีอะไรแบบนี้
ไปวัน เออแต่ว่าวันต้องปรับสไตล์ด้วย
ครับ
เราเราเราก็ต้องปรับสไตล์ด้วยเหมือนกัน ใช่ไหมครับ
ลูกพี่ไอ้บู๊เหมือนเดิมแต่เสริมหมัดเสริมศอก
อ๋อ
ไปเรื่อย
เออ อาชีพใช่ไหมครับ
ๆก็ยังไม่รู้จำนวนครับ
น่าจะมีอยู่แล้ว ครับ อ่ะพี่หนึ่งครับเป็นไงบ้างครับผลงานของลูกลูกศิษย์ไฟนี้
ก็จริงๆก็ไม่ใช่มีแต่เข่าอย่างเดียวแล้วก็ต้องมีมีมันค่อยๆปรับเพราะว่า
ค่อยๆปรับ
โดยโดยอายุเขายังน้อยแล้วน้ำหนักตัวเขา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 โตนู่นคู่ก็ยิ่งหายากขึ้นอะไรเงี้ยถึงจะต่างศึกก็ก็ยังหายากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่า ก็เลยให้ไปเน้นอยู่กับซุปเปอร์บอลให้ไปเน้น เน้นออกผมว่าวันนี้ก็ออกแข้งได้ดีนะออกแข้งได้ดีเก็บอาวุธอะไรก็ได้ได้ได้ไม่ใช่มีแต่เข่ามัดตีอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ออกแข้งออกอะไรก็ก็มันต้องปรับปรับแก้ไปครับเพราะว่าเพราะว่ายังไงก็คงจะ พอปรับสไตล์ให้ไปต่อย ต่อยต่อยเมืองนอกอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะเดี๋ยวตอนนี้ร้อยสี่สามสี่ไปสี่ห้าก็ ก็ไม่มีคู่แล้วเหมือนกัน ใช่ครับแล้วเราก็รู้ว่าไปเมืองนอกเนี่ย เอ่อเขาไม่ได้เน้นเข่ามากเราก็ต้องช่วงช่วงนี้เราก็ปรับแต่ถ้าใครดูได้ผมก็ผมก็บอกเลยว่าถ้า ในช่วงสักปีที่ผ่านมาตะเภาแก้วก็มีมีอาวุธเสริมขึ้นมาเยอะจะให้มีมันไม่ใช่เทวดาได้มีขึ้นมาแล้วอย่างหนึ่งเพราะถ้ายิ่งต่อยในไทยเนี่ย เราก็ต้องต่อยเราก็มัดตีนซึ่งเรายังไงเราต้องใช้ความความที่เราสิ่งที่ความแข็งแรงเราถนัดอะไรเงี้ยแต่พอเราไปต่อยอีกแบบหนึ่งเราก็ต้องปรับสไตล์ไปวันนี้ก็เริ่มเน้นออกหมัดถ้าวันนี้เห็นว่ามีหมัดมีมีแข้งมีเก็บมีเก็บอาวุธได้ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยก็ ก็จริงๆวันนี้ ความน้ำหนักเสร็จคนสุดท้ายจริงผมไม่ได้ต่อยถ้าไม่ใช่ต่อยโต้งผมไม่ต่อยร้อยสี่เอ็ดเพราะว่า รถเยอะครับรถเยอะเพราะว่าเหนื่อยด้วยจริงถ้าต่อยจริงถ้าต่อยต่อยเย็นๆกว่านี้ไม่ไม่ไม่ไหวไม่ไหวเลยเงี้ยแต่ว่าเข้าใจเข้าใจว่าคู่ชกเขาแค่ร้อยสามแปดก็ทำได้ด้วยอะไรเงี้ยครับวันนี้ผมก็จริงๆก็ เป็นไฟที่ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่เพราะว่ายกเว้นว่ากลัวจะจะหลับกลางเวทีอย่างเดียว <laughs> ไม่หลับก็คิดว่าเอาอยู่อะไรเงี้ยครับ
พี่หนึ่งวางแผนอนาคตของตะเภาแก้วไปคือเล็งไปต่อยต่างประเทศหรือวัน
แต่วันนี้
จริงๆจริงๆเขาจะให้
เพราะในไทยน่าจะหายาก
เขาจะให้ต่อยกับกุหลาบดำที่วันลุมพินีแต่ว่าพอดีติดติดสอบสอบไปติดสอบแต่นักศึกษาวิทยาทหารอะไรเงี้ยก็ถ้าเป็นถ้าเป็นประเภทห้ายกเราก็เราก็น่าจะดีกว่าแต่พอสามยกมันไม่ได้เข่าอย่างนั้นก็เราก็มีโอกาสหล่นได้เหมือนกัน แล้วนวมเล็กด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ถ้าได้ไม่มันเราเราอยู่ในช่วงที่ไม่ มันเลือกคู่ไม่ได้ยังไงก็ต้องต่อยอะไรเงี้ยคู่ชกก็น้อยด้วย
โอ้อย่างนี้ในในเมืองไทยก็เหมือนตันคู่แล้วเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมพี่
ก็มีไม่กี่คนเพราะว่าอย่างเฟอร์รี่ก็ต่อยมาสี่รอบแล้วก็พอแล้วอะไรเงี้ยยังไงก็ มีก็อย่างต่างศึกก็ยังพอมี หลังขาวอะไรได้ไหม จริงๆจริงๆเขาจะขึ้นไปกับหลังขาวแล้วครับจริงๆเราก็ต่อยหมดเพราะว่าเราต่อยหมดแล้วเพราะว่าถ้าอยู่น้ำหนักที่เราที่เราทำได้เราก็ต่อยหมดอะไรเงี้ยก็
อืม
ทุกอย่างก็ตอนนี้ก็จะต้องรู้ว่า จะต้องเบนเข็มไงเราก็ต้องต้องดูต้องดูจากที่มันเป็นครับเพราะว่า น้ำหนักนี้ก็ผมว่าปีหน้าก็คงไม่ได้ต่อยไม่ไม่มีคู่แล้วครับเพราะว่านี่ก็ยี่อายุเพิ่งยี่สิบเอง
อะไรโตกว่านี้อีก
ใช่ครับใช่
อ่าตะเภาแก้วพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยครับพูดให้บ้าง
ก็ฝากขอบคุณแฟนคลับสิงห์มาวินและแฟนคลับตะเภาแก้วและ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจและเชียร์ผมในวันนี้ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค
ก็เมื่อกี้ก็ผ่านไปนะครับสำหรับ บทคำสัมภาษณ์นะครับจากเซียนหนึ่งสิงห์มาวินแล้วก็เจ้าตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับ ก็หมัดมวยนักมวยมันพัฒนาการกันได้นะครับก็มีไฟนี้ก็น้องก็ชกออกมาดีครับ ก็มีเสริมหมัดเสริมแข้งเข้ามานะครับไฟนี้ก็ออกแข้งได้ดีนะครับแต่ก่อนนี้มีแต่เข่าล้วนๆ ก็มวยไทยพัฒนากันได้ครับพัฒนาการไม่มีที่สิ้นสุดนะครับมวยไทยก็ยินดีกับผู้ชนะครับเจ้าตะเภาแก้วสิงห์มาวินแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้กับ ให้กับน้องยอดเหล็กเพชรนะครับอชัยยะนะครับก็ให้สู้กันต่อไปครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับช่อง YouTube พันเอกพันโท พี เค Channel นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ